สวัสดีครับทุกท่านนี่กำลังเผาปลาปลาคอใหญ่ <laughs> กำลังสุมไฟอยู่นะจ๊ะ
หอยมีต้นไผ่เอาลงมา
เดี๋ยวเราจะกินข้าวซุมกันยามแลงพยายามเที่ยง
เบิ่งให้น้ำเนี่ย
เออ
ไปแล้วเอาไว้แล้ว
หิวแล้วบ่
อยู่แล้ววันนี้กินข้าวเช้า ลงไปวันนี้
ค่อยเฝ้า ค่อยเฝ้าค่อยก็สิเอาตัวใหญ่นี่ล่ะ <laughs> แม่แดง แม่แดง ค่อยเฝ้าค่อยก็สิเอาตัวใหญ่กว่าโมนี่ล่ะ
มกให้พญมดอยู่
อันนี้ก็พากันกินข้าวอยู่
ก้อยปลากับก้อยกุ้งอยู่นำกันได้นี่
ให้กินข้าวซุ่มเด้อ
ก้อยใส่
เอา อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องเก่านะ เครื่องใหม่มันลืมเอามา อันนี้ทำอะไรครับ
คั่ว ไม่กินดิบ
ดีแล้วดีแล้วมันมีสะเบาเยอะ
ยายไม่กินดิบ
มีสะเบาเยอะที่ที่ขั่วดีที่สุด กลัวให้